ไปบน ไปบน
เราอยากนอนอยู่แล้ว
ยังนอนอยู่
ก็อยากนอนอยู่เพราะดึงเธอขึ้นมาไง
กำลังออกไปทางดำเอารถ เอารถอันนั้นมอไซค์มาเอาของนี่น่ะ
เราตกปลากันนะเนี่ย
ได้ค่ะ ปลาขาว
ไปบุญ
เอามาดีแท้มาสามสี่คนมาสิบเบ็ดซื่อๆน่ะ
<laughs> ชิวชิว ชิวชิว <coughs> ตอนนี้กำลัง เดินทางออกไปข้างนอกนะครับ
คนงานมาเราต้องบุก เพราะเขาต้องเอาการเอาขายพรุ่งนี้
สภาพน้ำท่วมนะครับ เอฟ ซี ครับ สภาพน้ำท่วมตอนนี้
เป็นอย่าง
<laughs> เดี๋ยวจะไป <coughs>
พาเรามาจนไป
รับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ออกไปข้างนอกด้วยนะครับ นี่ได้บอก
เราออกข้างนอก หัวเราอยู่บ้าน
เปื่อยแล้ว
<laughs>
น้ำเปื่อย
ไปหน้าประมาณไปหน้าให้หน้าหนัก
อันนี้น้ำท่วมนะครับ เรามาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ที่เราเห็นอยู่สองท่านนี้ก็พาเข้าไปดูบ้านนะครับ บ้านจมมาหลายวันแล้วนะ <coughs> บ้านจมมาหลายวันแล้วนะครับ <coughs> ก็เอาพวก <coughs> ข้าวสาร
ดักเปียก
มาม่าปลากระป๋องขนม
เสือ
ก็รูปหลวงปู่ศิลานะครับ ปู่อยู่นี่
เอาไปปล่อยวัด
<laughs> มันอยู่นี่แหละ มันผิดที่ ร้อยยี่สิบหลังคาเรือน โอ้ร้อยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดกิโล
ถ้าบ่แจกมันหมดเบ็ดเสร็จน่ะ สองทุ่มกว่าทุ่ม คันกลับกลับประมาณสามสี่ ฮอดทุ่มกัน
เดี๋ยวจะขอจบ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมตอนนี้เรากำลังจะ เข้าสู่ถนนใหญ่นะครับ
เอาพ่อแม่แม่ได้ไปเนี่ยน่ะ
เออลงยังเอา
ลงนี่หรือว่าแม่นบ่ ลงนี่
ไปอีกอยู่ครับ มันจะไปลงปากทางเหมือนเดิม
ถอยถอยมาข้างหลัง
ยังไง น้ำมันก่อน
ยาดิ ไม่หยุดด้วยนี่ หน้าคนอาต่อยเด็กก็ยังเด็กหน่อยเมาเรื่อยเมารถ
อันนี้ถุงยังชีพนะครับถุงยังชีพ จากวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เปลี่ยนเรือนะครับให้พระกลับไปก่อน <coughs> ดูหลวงปู่ศิลานะครับ
มาบ่มีเขา
อย่าลืมนะคะ โอ้ยลุยน้ำเลยค่ะ
เป็นไงพี่ฮอกเขาพาไปเล่นอะไรกลางน้ำ
พาไปตะลุยเลยคักเลยนี่
เมื่อกี้นี่
เกือบจะตกเรือ
เมื่อกี้แค่ชอบอยู่
แม่น นั่น อสม. บ่นั่น
อืม
เฮ้ย
หนักทางนี้ หนักทางนี้หนักทางนี้
เข้ามาหน่อยหน้าจมแล้ว
คุณจะไปไหน
จอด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 
นาลำ
มาข้างหลังอีกหน่อยหน้าตูม
ถอยหลังมาอีกหน้าจม
ไป
บูเลย
จมตัวลงเบิดละสองคน
เนี่ยอย่าให้แม่พันธุ์ต้อง จัดสถาน
นักล้างได้ปะนี่ นักล้างแหละ
คนเดียวนึงสินะทหาร
เบรกเบรกเบรก ก็ดีๆเด้อเต้
ทหารเอ้ย
ก็ดีๆเด้อทหารเต้
เออ
ลงได้ป่ะ
เพื่อกับปูนมูลอุดปุย
ฮะอย่าปูหรอวะตายแล้ววัน
น้ำท่วมจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยังอยู่ มันบีเคอยู่เรือเหลือง
หลวงพี่เคอยู่เรือเหลือง
ดันๆหน่อยนะครับผมคีนี้ขึ้นไปสามร้อยจะสี่ร้อยนะครับ
เขาแยกคันด้วยมันเถอะ ใช่ ที่ถึงแจ้งทางไหนเนี่ยกับวัดน้ำบกแบบนี้
เดี๋ยวจะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมจากสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้นะครับ
หนูกินน้ำแล้วหนูก็นอนนะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เอา
นี่นะครับ หลวงปู่มาหาเองเลยเนาะ หลวงปู่มาหาเองเลยเนาะ <laughs> นี่นะครับ นึกถึงหลวงปู่ก็มาช่วยแล้วครับ
บ่ อันนี้เปิด อันนี้ อันนี้เพิ่นเปิดต่อมาแล้ว หลังสุดท้ายที่เข้าไปนะต่อแล้ว
เจ็ตสกี
เจ๊ตะกี้ก็จังซี่ล่ะ
นั่นน่ะก็ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้าได้หนึ่ง
อืมน้ำมันเหม็นลูกไม่ลงนะ
ไปบุญ
แล้วน้องหอกระตื่นบ่แม่นหอกระตื่นหรอกปลุกเราตื่น
มีผู้ประสบภัยน้ำท่วมบอกว่า
เออเราได้กินน้ำแล้วเหม็นมึงเราดม
นึกถึงหลวงปู่อยากจะไปกราบหลวงปู่นะครับแต่ว่าน้ำท่วมพอดี
มึงเราเบิดดมกินน้ำ มันแปลก จากห้องน้ำเราใช่ไหมลูก
นะครับหลวงปู่ก็มาช่วยพอดีเลยนะครับอันนี้นะครับ
ไม่ใช่บอกว่ากลิ่นที่คุ้นเคยเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่
นี่นะครับ
ไม่ใช่อืม
พี่นุ่มเอาไปด้วยไหมพี่นุ่ม
หรอกไม่ได้อยู่ใกล้หลวงพี่เค
แมวน้ำนี่
เฮ้ยอย่าไปทำ
ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผม
พี่หนุ่มขอโทรเลข